สวัสดีครับ วันนี้แซนโต้ กลับมาที่บ้านครับผมต่างจังหวัดที่ศรีสะเกษนะครับผม ก็วันนี้ จะพามาชม ทุ่งนาอยู่หลังบ้านนะครับผม ทุ่งนาอยู่หลังบ้านพ่อ ปลูกข้าว นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผม มีกองเฟืองด้วยกองฟาง ให้ดูต้นข้าวครับผม ไอ้ที่หายไปนี่น่าจะวัวลงมากินนะครับผมลูกวัวมันซนนะครับผม ลูกวัวลงมากิน นี่ อันนี้ปลูกไว้กินเองครับผมก็ ไม่เยอะ หลัง นี่เมื่อก่อนไม่มีต้นมะขามครับผมตอนนี้ต้นมะขามใหญ่ เลอะ นี่ก็จะเป็นคอกวัวนะครับผม อันนี้ก็ หญ้า ปลูกไว้ให้ลูกวัวนะครับผม มีน้องไก่ด้วย โอ้ นี่มันต้นว่า โอ้เมื่อก่อนต้นเล็กๆเอง ตอนนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลย อันนี้ ต้นว่าเหมือนกันมั้งนี่ อันนี้ต้นมะขาม โอ้ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผม ฝั่งนี้อันนี้ต้นอะไรเนี่ยมะกอกมั้งเนี่ย ใหญ่เบ้อเร่อเลย อันนี้เป็นที่ของ คนอยู่บ้านนะครับผม อยู่บ้าน มีซอยมาตรงนี้ด้วยครับผม ซอยตรงนี้ก็ จะเข้าไปบ้านอาทางโน้น ครับผมแต่ว่าเสียดายต้น นี้ เนี่ยถ้าเกิดว่า เขาทำถนนใหญ่ขึ้นนะครับผม ทำถนนใหญ่ขึ้นเนี่ยต้นไม้พ่อปลูกไว้เนี่ยโดนเลยนะเนี่ย อู้สายไฟ อู้ มันทับสายไฟอะเนี่ย ทำไมปล่อยให้มันใหญ่ขนาดนี้เนาะทับสายไฟเนี่ย นะ บ้านเราเข้าได้สองทางครับผม ด้านหน้าด้านนี้เข้าได้ ลูกงัว ลูกงัวนี้ไม่รู้จักผมแล้ว เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านนาน มันไม่รู้จักผมหรอก ถ้าเมื่อก่อนนะผมเลี้ยงมันนะ กลับมาเนี่ยมันวิ่งมาหาเลยนะ อันนี้ลูกกระแบะนี่ไม่รู้จัก แล้วใครเนาะมา จ้าเอใครเนาะมา จ้าเอ
เป็นแนม เป็นแนมมึงเป็นแนม ไทยเนาะนี่
จ้าเอใครเนาะมา
เดี๋ยวว่าเป็นแนมเลยนะวะ
โอ้มันแฉะนะครับผม
คุณเป็นแนมนำเรื่อยๆ ครับ
ครับ
แนมนำทำเรื่อยๆ